สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Googo Around อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของมาแกะกล่องรีวิวอีกแล้วนะครับ ก็แต่ก่อนผมใช้นาฬิกานะครับ เอ่อ เป็น Apple Watch นะครับ ซีรีส์สี่ ซึ่งอายุอานามก็ตอนนี้ก็มันมีซีรีส์หกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อะไรก็มันชาร์จเนี่ยแค่วันเดียวมันก็หมดแล้วนะครับก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนนาฬิกาให้มันแบตทนขึ้นไม่ต้องชาร์จบ่อยขึ้นนะครับ ก็เลยไปหานาฬิกาซึ่งเป็นตัวเลือกนะครับ เอ่อ ก็มาจบที่นาฬิกาแบบเขาเรียกว่า sportwatch นะครับ ก็คือนาฬิกาที่สามารถใช้ออกกำลังกายด้วย tracking การออกกำลังกายนะครับ ก็ที่นิยมกันนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ แบรนด์หลักๆก็จะมี Garmin นะครับ แล้วก็ Suunto นะครับ แล้วก็แบรนด์น้องใหม่ก็คือเป็นยี่ห้อโคลอสนะครับ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งทำการตลาดในไทยนะครับ แต่ก็มาจบด้วยหลายๆอย่างนะครับ ก็มาจบด้วยยี่ห้อซุนโตะนะครับ เพราะว่าราคามันไม่สูงเกินไป แล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมสั่งมาเป็นตัวของยี่ห้อซุนโตะนะครับ เป็นรุ่น suunto nine Peak นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของซุนโตะที่เขาบอกว่ามันบางมากนะครับ แล้วก็เบาที่สุดของซุนโตะที่ออกมานะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาจะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปสุดของซุนโตะนะครับ ก็ของเพิ่งมาเลยนะครับ ก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ผมสั่งมาจากร้านนะครับ ร้านอวารินนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังนะครับ เขาก็จะแถมอุปกรณ์ให้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าชุดคอมโบประมาณนั้นนะครับ ก็ที่จะให้ก็มีมีชุดกระติกน้ำนะครับ มีสายสำรองนะครับ ขนาดของนาฬิกาก็คือเป็น ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ อ๋อ เป็นแก้วน้ำนะครับของทางร้านนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ ได้อะไรมาเอ่ย ก็จะเป็นแพ็กเกจรวมนะครับ เราแกะเลย จะเป็นกระติกน้ำนะครับ ของซุนโตะนะครับ โอเคท้ายนะครับ พระเอกของเรานะครับ ก็เป็นนาฬิกา Suunto nine Peak นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของซุนโตะทางซันซุนโตะที่ผลิตนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจากรุ่น Suunto nine Baro นะครับ ก็คุณสมบัติก็คือมันคือตัวเทพสุดของนาฬิกาซุนโตะนะครับ ก็นี่ด้านหลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรับประกันนะครับ รับประกันศูนย์แท้นะครับของซุนโตะ สองปีเต็มนะครับเห็นหรือเปล่า อ่าสองปีเต็มนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ อันนี้เนี่ยแกะนี่ก่อน กระติกน้ำของทางซุนโตะ โอ้สวยเลยทีเดียวนะครับ กระติกน้ำนะครับ ข้างข้างบนก็จะเป็นไม้เนาะ โอเคสวยงามนะครับ โอเคเราเก็บก่อน ทีนี้ก็จะมาแกะกล่องนาฬิกา Suunto nine Peak นะครับ ตัว Suunto nine Peak นะครับ ก็จะมีสี่ สี่ สี่สีนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นวัสดุตัวเรือนเนี่ยจะมีสองวัสดุตัวเรือนนะครับ ก็ จะมีตัวสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวสแตนเลสนะครับ ก็จะมีสองสีนะครับ เป็นสีออกเขียวๆ ผมจำชื่อรุ่นจำชื่อสีไม่ได้ เขียวๆ เป็นสายสีเขียว อีกอันนึงก็จะเป็นสายสีดำอ่าเป็นรุ่น dark นะครับ จะเป็นสายสีดำเนาะนึกนานหน่อยเนาะ ก็สีดำนี่ก็จะเป็นตัวเรือนดำทั้งทั้งหมดนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวเรือนที่จะเป็นสแตนเลสที่ขอบนะครับ สายก็เป็นสีเขียวเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่นสแตนเลสนะครับ ส่วนรุ่นไทเทเนียมก็จะมีสองสีเช่นกันนะครับ ก็ อยู่ที่นะครับ อ่า ก็จะมีสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ ขอบก็จะเป็นไทเทเนียมเนาะ โอเค ราคาก็จะต่างกันนะครับ รุ่นสแตนเลสก็อยู่ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นที่เป็นไทเทเนียมก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนาะ ก็ลองเลือกดูนะครับ อ่า รุ่นไทเทเนียมก็คุณสมบัติก็คือมันจะไม่เกิดเป็นรอยนะครับ แล้วกระจกด้านหน้าจะเป็น sapphire เนาะ อันนี้เราเปิดกล่องเลยนะครับ Suunto nine Peak นะครับ ก็จะเห็นว่ารุ่นนี้นะครับ เอาข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวนะแกะข้างในก่อน ก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือ เอาข้างในก็เป็นคู่มือ คู่มือนะครับของทางซุนโตะเนาะ แล้วก็จะเป็น ตัวนาฬิกานะครับ อันนี้จะเป็นบางเลยนะครับ ขอบตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอ่าสเตนเลสก็จะมีตัวสีดำๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นสีดำด้านเนาะ มันเป็นสเตนเลสซึ่งอาจจะเกิดรอยได้ถ้าเกิดการขีดข่วนเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสเตนเลสเหมือนกัน แต่ว่ามันจะสีมันจะไม่เหมือนตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นจะเงากว่า ถ้าเป็นสเตนเลสมันก็จะด้านๆหน่อยนะครับ คือวัสดุตัวเรือนเนี่ยมันจะแข็งแกร่งกว่าสเตนเลสแน่นอนนะครับ ราคามันต่างกัน ห้าพัน สี่ห้าพัน นะครับ อันนี้ดูข้างในนะครับ ก็ในนี้ก่อนนะ ในนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ ก็เป็นสายชาร์จแบบใหม่นะครับของทางซุนโตะจะเป็นสายชาร์จแบบ แม่เหล็กนะ เป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เอ นะครับตัวสายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ ก็จะสามารถขยับได้ แต่ก่อนจะเป็นสายชาร์จแบบ เป็นปลั๊กเสียบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนามานะครับ ทีนี้มาดูเรือนตัวเรือนนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้จะบางนะครับ ขนาดตัวเรือนรู้สึกว่าจะ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ เขาออกแบบให้สำหรับผู้ชายผู้หญิงใส่ด้วยกันได้เนาะ ทีนี้มาดู แล้วก็ตัวสายจะเป็นตัวแบบ เข้านิดนึง สายจะเป็นแบบ เป็นแบบกด เป๊ก เป๊กล็อกนะครับ ตัวนี้ มันก็จะสามารถที่จะ ติดง่ายๆเนาะ ส่วนตัวสายทั้งหมดเนี่ยครับ จะเป็น เป็นไทเทเนียมนะครับ โอเคนะครับ ตรงขอบตัวเรือนนะครับ ก็จะมีสลัก เห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า สลักคำว่าซุนโตะนะครับ สวยงามนะครับ ดูด้านหลังตัวเรือนนะครับ ก็จะมีซุนโตะ nine Peak นะครับ suunto nine นะครับ แล้วก็เป็น serial number ของเครื่องนะครับ ก็สวยงามนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่คือหน้าจอของซุนโตะ เก้า nine Peak นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวนะ ขยับได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสลับหน้าจอเนาะ โอเคนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีสามปุ่มนะครับ นี่ นะครับ เห็นหรือเปล่า จะมีสามปุ่มนะครับ โอเค ก็มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็ จะมีหมวดออกกำลังกายนะครับ จี พี เอส นะครับ การนำทางนะครับ การบันทึกนะครับ แล้วก็จับเวลา แล้วก็การตั้งค่านะครับ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูที่หมวดออกกำลังกายนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย นะครับ เข้าไป ก็จะมีกีฬามากมายนะครับ ก็อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ การวิ่งพื้นฐานนะครับ จะเห็นหรือเปล่า ปั่นจักรยานนะครับ เดินป่านะครับ การวิ่งธรรมชาติพื้นฐาน โอ้โหมดเยอะมากนะครับ มากไม่ยากแสงแสงสะท้อนนะ มองไม่ค่อยเห็น โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ข้างหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ แบบใหม่นะครับ ก็ละเอียดกว่าเดิมนะครับ ถ้ากดปุ่มข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการวัด heart rate นะครับ หรือ เอช อาร์ นะครับ อ่า นี่คือวัด heart rate เนาะ โอเค ก็จะมีโหมดมากมายนะครับ การนับก้าวนะครับ อันนี้ก็คือนับก้าวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยเดินเลย จับเวลา นะครับ อะไรเนี่ย มีบารอมิเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้คือการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือว่าการอัปเดตอุปกรณ์นะครับ ก็ อัปเดตอุปกรณ์ก็ สามารถอัปเดตโดยไม่ต้องใช้สายแล้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็สามารถอัปเดตได้เลย อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ ในในการใช้โทรศัพท์นะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อกับแอป Suunto เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อกับแอป Suunto นะครับ ก็จะเป็นแอป Suunto นี่นะครับ ก็โหลดจาก App Store นะครับ Play Store ได้นะครับ ก็ข้างในก็จะมีนะครับ มีจำนวนที่ตั้งเป้าหมายในการวิ่งนะครับ การนับก้าวนะครับ การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แล้วก็ปฏิทินในการ training นะครับ แล้วก็จะมีบันทึกนะครับของเราก็จะมีครบ จี พี เอส นะครับ ก็จะจับ จี พี เอส ได้นะครับ แล้วก็จะมี community ด้วยนะครับที่นี่ โอเค ก็ค้นหาเพื่อนนะครับ ก็จะมี community เนาะ ค้นหาเพื่อนได้นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ผ่าน Facebook ได้สังคมโซเชียล โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับ Suunto ไนน์ Peak ก็จะเป็นจอแบบ แอล ซี ดี นะครับ อ่า จอมันก็เลยไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ชัดหรือมันไม่ bright เท่ากับจอ AMOLED เนาะ แต่ข้อดีของจอ แอล ซี ดี เนี่ย มันก็คือว่าแบตมันจะอึดนะครับ สเปคตัวนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณสักประมาณ สิบเอ็ด วันถึง สิบสี่ วันได้นะครับ โดยไม่ต้องชาร์จแบตเลยนะครับ โอเค ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครเล่น Suunto ก็ลองดู อยากได้ Suunto ก็จัดเลยนะครับ โอเค อ่า วันนี้ก็ขอจบ อ่า คลิปนะครับ การรีวิวนะครับ Suunto ไนน์ Peak นะครับ ก็บอกว่าเป็น Suunto ที่บางเบาและแข็งแกร่งที่สุด อ่า นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของ Suunto นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ ให้ช่อง Googo around ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ